ก็ไม่มีห้อง Discord ก็แย่หน่อยครับ
ฉันขอเข้าด้วยได้ไหมฉันอยากเข้าไปฟังเวลาเธอเวลาเวลาคนเล่นเกมชอบหัวร้อน แล้วเขาชอบวีนกัน
เชื่อกันเถอะว่าไม่มีใครอยากเข้ามาหรอก
หรอ เธอพูดไม่หยุดเลยเหรอคะ
มันเหมือนสงครามข้างใน
โอ้ยแต่เราจริงหรือเปล่าแล้วน้องบาสสู้เขาได้ไหมน้องบาสจะมีแรงสู้พี่ๆไหมคะเนี่ย
ถูกต้อง น้องบาสสู้พี่ๆเราอยู่ทีมเดียวกันครับ
ใช่ อ๋อโอเคไม่หมายถึงเสียงโอเค ไม่ว่าน้องบาสจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่แม็กกี้จะโจมตีให้เอง
เดี๋ยวแบกเอง
แบกเองแบกเองโอ้ยหอบเรา
เดี๋ยวแบกเอง หอมเหรอหอมแล้วมือเป็นไรอะจุ่มจุ่มลงมา
โอเค เรามาเล่นเกมกันดีกว่าเกมนี้เกมนี้ทุกคนค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราทุกคนจะได้เล่นไปพร้อมๆกัน ก็คือ ห้าสิบ คนจะได้เล่นไปพร้อมๆกัน รวมถึงคุณแม็กกี้ด้วย เพราะว่าคุณแม็กกี้จะต้องเป็นตัวเริ่ม เขาเรียกว่าเป็นตัวต้นเรื่อง ในการที่จะวาดรูปให้กับพี่ๆทุกคนทาย ฉะนั้นเกมนี้นะคะ กติกาก็คือ เดี๋ยวคุณแม็กกี้เขาจะอ่านโจทย์ อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บเขาจะวาด วาดเสร็จปุ๊บ ใครทราบให้เอามือจับติ่งหูไว้ก่อน พอโซนับ สาม สอง หนึ่ง ยกมือ ใครยกมือเป็นคนแรกจะได้ตอบ
อ่าโอเค
อ่า ซึ่งถ้าตอบผิดจะไม่มีโอกาสตอบแล้ว
อื
นะคะฉะนั้นก็คือให้มั่นใจในคำตอบถูกต้อง
ม ต้องมั่นใจ คือคือแม็กว่าเนี่ยดูออกแน่นอน ดูออกแน่นอนว่าเป็นตัวอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยรอตอบ
ฮะ ฮะ
เออ
เออ โอเค
มีเวลาวาดสักครึ่งวันไหมฮะ
อ่า และเราทุกคนคือมั่นใจในฝีมือของคุณแม็กกี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีลามด้วยนะคะ
อ่าโอเค
So I'll explain it in English and in Chinese. So this is photo guessing game. So what we do is P Mac will draw the picture on this frame, and then everyone will have to grab on your ears. When we count three, two, one, you raise your hand. Don't answer first. The staff will call out the quickest. So after being called, you answer out. If you answer it wrong, then you will have no right to get that score. So you have to wait for the next round, and then we will have ten drawings. So the one with the most scores will get the photos with the signature. Let me do it in Chinese. So 这是一个好玩的手机玩的呃一个部分，然后我们 staff 会要求各位抓住你们的耳朵。
对
好，等到 staff 呃 count down three two one，然后各位举手，然后 staff will 提呃选一个举手最快的粉丝，然后被选的粉丝才回答，别先回答。如果先回答的话，你就不可以再回答了。如果你们猜错了，就不能回答同一张图片。你们有十个图片可以先呃回答，然后最多的分数会赢比赛。比赛的话，只有一位呃 winner 会拿到 Maggie 签名画。好，
对
对
就是这样。
นะ
对对。
คุณพร้อมไหมคะคนดี ready
พร้อมพร้อมก็ได้ครับพร้อมครับ
อ่าโอเค ถ้าคุณพร้อมแล้ว
โอเค
โอเค ให้เขา translate กันเองใช่ไหมคะ โอเค
สามสามสิบวิ
คุณมีเวลาวาดเพียง สามสิบ วินาทีเท่านั้น ในการวาดรูปนี้ให้สวย แต่บอกเลยว่ามันไม่ยาก ค่ะ
ไม่ยาก
แค่คุณมีพื้นฐานศิลปะเกรดสี่คุณก็สามารถทำได้แล้ว
ไม่ได้สี่อะสิครับ
ค่ะ ฮะ
<laughs> ศิลปะไม่ได้สี่
เอาศิลปะคุณได้เกรดอะไรคะคนดี
อ่ะ สาม
อ่าโอเค ถือว่าคุณเก่งอยู่คุณเกิน mean
เกิน
ค่ะ mean ครึ่งเดียว โอเค
<laughs>
คุณคะโจทย์ข้อแรก
โอเคครับ
อ่า คุณมีเวลา สามสิบ วินาทีเดี๋ยวฉันจะนับแบบรวดเร็วนะคะ สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด
เอ้ยนับแล้วเหรอเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็นพร้อม
อ่าดิฉันจะนับแบบรวดเร็วแล้วนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
หมด หมดเวลา โอเคอ่าโอเค everyone everyone touch your ear จับจับจับที่หูตัวเองนะคะ จับที่หูตัวเอง and I will count down three two one and you raise your hand อ่าโอเค คุณแม็กกี้คุณช่วยดูด้วยนะคะโอเค
โอเคได้ครับ
โอเค everyone ready three two one เฮ้ยฉันเห็นคนนั้น เธอเห็นคนเดียวกันไหมโอเค
ใช่ใช่เห็นคนเดียวกัน
คุณพี่เสื้อฟ้าจ้า ฟ้าไหมจ๊ะ ฟ้าอ่ะคำตอบคืออะไรนะคะ คุณมั่นใจในคำตอบไหมคะ
กระต่ายหูยาวอ่ะ
ฉันชอบมาก ฉันชอบแกล้งสาววายค่ะ มั่นใจในคำตอบหรือไม่ กระต่ายเหรอคะ อันนี้ก็เหมือนมากเลย อ่า และกระต่ายเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูก
ถูกต้อง
อ่า
กระต่าย โอเค
สามสิบวิยากผมว่าสี่ไม่ไม่ต้องใช้แล้วครับสี
สามสิบ ค่ะสามสิบวินาฬิกาไปคุณโจนะคะก็จะรวดเร็วหน่อย
อ๋อลบลืมอะไร
โอเค อะไรนะจ๊ะเขาบอกเป็นกระต่ายลูกผสมหรือเปล่า
อ่า
เอ๊ะอันนี้อะไร
หาง
หางโอเค
หางอ่ากลายเป็น
tail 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 อ่า
กลายเป็นโดเรมอนแล้วล่าสุด
โอเค
โอเค
น่ารักนะเอาจริงๆอ่า
โอ้โหวาดรูป หักกัน
ขัดกระดิ่ง โอเค
อ่า
โจทย์ข้อที่สองค่ะคนดี
มีกี่ครับมีกี่ภาพครับ
มีสิบงา
สิบ
คือตอนแรกเขาบอกให้ลดเหลือลดลดเหลือห้าแต่ว่าเห็นทันทัน translator เขาแปลว่าสิบแล้วฉะนั้นเราเล่นสิบไปเลย
อ่าโอเค ได้ได้ครับ
นะคะโอเค
อ่า
อ่า อันนี้เราจะนับแบบรวดเร็วกว่าเดิมนะคะ โอเคสามสิบค่ะสิบแล้วนะคะเก้าค่ะแปดอุ้ยสวยนะเจ็ดหกห้าสี่สามสองหมดเวลา
เก่งอ่ะ
เธอ เอาจริงๆนะนี่หรือคือคนที่ได้ศิลปะเกรดสามเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าฉันว่าจะไม่เป็นแบบนี้ด้วย
แล้วเดี๋ยวดูต่อไป
คุณพ่อ
ไปไปได้ไงอ่ะ
คุณพ่อจับเสร็จหลุดเลยอ่ะเห็นไหมล่ะ โอเค
เอาเลยครับ
อ่า
เอาเลยครับผม
อ๋อจับไปเลยค่ะ
จับพี่จะจับตลอดการไม่ได้ครับ
รับภาระให้คุณพี่เลยอะค่ะคุณพี่เสียบใหม่ก่อนในระหว่างนี้นะคะ
เสียบเสียบใหม่ได้ครับ อ่างั้นเดี๋ยว ได้
โอเค ขอขอโทษแทนคุณแม็กกี้ด้วยนะคะโอเค
ใช่คุณแม็กกี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เออ
เอาเอารูปแรกมาก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
อ่า
โอเค อ่ะ มาค่ะทุกคน ทุกคน Pat your ear โอเค จับไว้ที่หูนะจ๊ะทุกคน เกมนี้เราจะเก็บคะแนนนะสำหรับใครคุณพี่ที่ตอบถูกไปแล้วก็สามารถตอบได้อีก
อ่า
อ่า ถ้าสมมุติใครได้คะแนนมากที่สุดบอกเลยว่า รางวัลคือโซจึง
โสดจึ้งมาก
โซจึงมาก โอเค พอไหมล่ะทุกคน three two one อุ้ยตาย
อันนี้เร็วมาก
อันนี้ทุกคนเลยค่ะ
<laughs> ขอขออีกทีขออีกที
ขออีกทีได้ไหมทุกคน again again three two one
one more time เหมือนเห็นพี่คนนี้ฮะ
ที่ใส่แว่นไหมคะ คนไหน
คนใส่แว่นใช่ครับ
คนใส่แว่น โอเค
เป็ด
หา
เป็ดใส่ลับหรือเปล่า
เป็ดใส่ลับหรือเปล่า เป็ดเป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
<laughs>
ชอบมาก สุดท้ายไหมคะ
เป็ด
และเป็ดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างน้อยมันเป็นเป็ดละ
เก่งมาก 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 แต่เธอวาดสวยนะคะคนดี
จริงเหรอครับ
โอเคต่อไปโจทย์ข้อที่สามค่ะ
โอเคลองดูฮะ
เรา challenge เพิ่มดีไหมคะ ให้เหลือเวลาการวาดเพียง ห้า วินาที
สามสิบก็ไม่ทันแล้วครับ
อ่าสามสิบก็ไม่ทัน โอเค อุ้ยตัวหนังสือใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ
อ่าโอเค
โอเค โจทย์ข้อที่สามนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว สามสิบ ค่ะ แล้วห้าแล้วนะคะ
ไอยเดี๋ยวดิโอ้นับแล้วอย่าเพิ่งก็นึกว่ายังไม่นับเอาใหม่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 
นาฬิกาจะเร็ว โอเคนาฬิกาจะเร็ว โอเค สามสิบจ้ะ
โอเคอ่า
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนะคะโอเค
เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจเป็นอย่างนี้เลย
โอเคสิบค่ะ เก้า แปด
อ่า
เจ็ด ปีกสองข้างไม่เหมือนกัน ตลกมากทุกคนค่ะ โอเคปีกสองข้างไม่เหมือนกัน
เออ
ให้เวลาแก้ไข ให้เวลาแก้ไขนะคะ โอเค โอเค หมดเวลา โอเค
ถ้าไม่เติมน่าจะดูดี
และและและทุกคนทุกคน ready ready โอเค three two one เฮ้ย
มีเร็วมีมีเร็วมีเร็วเกินกว่ากำหนดอ่า
มันไม่วางนะ มันเร็วกว่าวัน เร็วกว่าวัน โอเค งั้นทุกคนเอามือลงก่อน โอเค three two one
อ่าเห็นเห็น
เธอเห็นคนไหน
เห็นพี่คนข้างข้างหลังไปฮะ
คนข้างหลังที่ถือกล้องเหรอหรือคนที่เสื้อขาวเสื้อดำเขาไม่ได้เล่นนะคะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่พี่เสื้อดำไม่ใช่
ทีมงานไม่ได้เล่น อ๋อ
ใช่พี่คนที่ตั้งตั้งกล้องขึ้นมาฮะ
คุณพี่ตั้งกล้องขึ้นมา
ที่ใช้ ซัมซุงอะครับผม
อ๋อ
เห็นขึ้นมาเห็นขึ้นมา
ตายละ
อ่า
ทุกคนเปลี่ยนโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลยค่ะจะได้เห็นนะคะโอเค
อ่า
คุณพี่จ๋าคำตอบคือ
เขาบอกค้างคา
ค้างคาวหมายถึงค้างคาใจ ค่ะค้างคาวใช่ไหมและค้างคาวเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องเฮ้ยคุณแม็กกี้แสดงว่าคุณแม็กกี้เขาเก่งมากๆเลยนะเนี่ยเขาสามารถวาดให้ทุกคนได้ตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง
อ่า นั่นน่ะสิครับ
ข้อสี่แล้วจ้าคุณดี เชื่อว่าข้อนี้ไม่น่ามีใครถูกถ้า
<laughs> ตัวอะไรอ่ะโอ้ไม่ถูกจริง
เห็นไหมล่ะถ้าทุกคนตอบไม่ถูกจะให้แม็กกี้ทำท่าให้ดู เออ มาทุกคนไม่ต้องตอบถูกเลยนะคะทุกคนห้ามตอบนะคะโอเค อ่า คุณแม็กกี้พร้อมไหมจ๊ะสามสิบค่ะยี่สิบเก้ายี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองอ่ะสิบแล้วกันค่ะเก้า
ๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ย
แปด เจ็ด
เออแป๊บนึงนะ
หก ห้า สี่ สามอะไรอยู่ในหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
สอง
ไม่ใช่
หนึ่งและ หมดเวลา อันนี้คืออะไร บอกก่อนได้ไหม
พยายามจะทำให้
เป็นหัวเขา
อ่าทำให้เป็นหัวเขาแต่ว่าจริง
แต่คำตอบมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะฉะนั้นทุกคนลืมเป็ดไปก่อนมันไม่ใช่ no duck นะคะ no duck
ๆอ่ะอันนี้ ได้ไหมเนี่ย
ข้อนี้อ๋อเออ
อ่า
ฉันว่าฉันรู้ละ
พอมีสิทธิ์พอมี
โอเค
ลองดูประมาณนี้
อ่าโอเคดูแค่นี้ โอเค อ่า everyone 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 อ่า โอเคอุ้ยตายแล้วทุกคนไม่อยากตอบเลยนะคะ
พี่ข้างๆอย่างเงี้ย
ค่ะเออเขากลัวถูกตัดสิทธิ์การตอบนะคะโอเค อ่า three two one
เหลือสองคน เหลือสองคน
เธอว่าคนไหน
เห็นไม่เห็นท่านให้เห็นท่านนี้
อ่าท่านนี้ก่อน ตูด ตูดเป็ด
นี่ นี่อะไรเนี่ยมีนี่ด้วยนะ
อ่า มั่นใจในคำตอบไหมคะ
อ่า
มอยก็มองเป็นตูดเป็ด
เออวะ
เพราะฉะนั้นตูดเป็ดผิดจ้า
จริง
เราเหลือคุณพี่หนึ่งท่านเท่านั้น
อ่า
ให้คุณพี่ตอบก่อนถ้าคุณพี่ตอบไม่ถูกคุณแม็กกี้จะต้องทำท่าให้ดู
ได้ครับ
อ่าโอเคคุณพี่จ๋า
เอ่อก้นลิงตูดลิง
ตูดลิง
พี่พี่โซเรายังไงดีอะ
จริงๆมันมีคำว่าลิงอยู่ค่ะ
เออ
งั้นให้คุณพี่ตอบให้ครบได้ไหม
อีกครั้งหนึ่งให้ให้คุณพี่ต้องเดินก่อนอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะให้ให้ให้ challenge คุณพี่ก่อนถ้าคุณพี่ตอบผิด
อ่า
เดี๋ยวท่าจะมาละ
อ่า
อ่า
แต่ถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคะแนนเยอะก็คือ
ได้คะแนนไปเลย
ได้รางวัลพิเศษหรืออะไรก็ว่าไป
แล้วได้รูปนี้เหรอ
อุ้ย จะเอารูปนี้จริงๆเหรอ
โอเคคุณพี่จ๋าและคำตอบคือ
อ่าเป็นชื่อลิงใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นลิงพันหนึ่งค่ะ ลิงชิมแปนซีเหรอฮะ ชิมแปนซีเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ โอเค เราขออนุญาตขอคำใบ้เพิ่ม จากคุณผู้ชายคนนี้ คุณผู้ชาย คุณต้องทำท่าน้องลิงคนนี้ให้ดู โอเค ยังไง
มันก็มันก็ประมาณนี้แล้วก็แบบปุ๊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 บอะไรก็ว่าไป
อ่า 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 โอเค เป็น feel คันๆ
อ่าเป็น feel คันๆเป็น
เป็น feel คันๆ
feel คัน
โอเค ทุกคนอาจับที่ติ่งหูฉะนั้นคุณพี่สองท่านนี้จะไม่มีสิทธิ์ตอบในข้อนี้แล้วอ่า
ๆอ่า
ทุกคนคะจับจับติ่งหูตัวเองนะจ๊ะ โอเค three two one คนนี้ อ่า ลิงบาบูน มั่นใจ ไม่มั่นใจแล้วท่าท่าที่แม็กกี้ทำเหมือนลิงบาบูนไหมคะ อ่ะเดี๋ยวช่วยฝากไปถามคนในแท็กได้ไหมว่านี่คือลิงบาบูนหรือเปล่า อ่า โอเค และลิงบาบูน ขออ่านก่อนว่าถูกหรือผิดนะคะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องจ้า
เออ บาบูนกี่โมง
อุ้ย อันนี้คือลิงบาบูน
บาบูนกี่โมง
อย่ามองหัวน้อง อ่า เหมือนน้องกำลัง
เออ อยาก
โอเค โอเค อะไรนะจ๊ะ ลิงบาบูน เออ ลิงบาบูนเป็นยังไง
บาบูนเหรอครับลิงบาบูนเอ้ยมันเป็นตัวที่อยู่ใน
บาบูน
Lion King ปะอ่าตัวอยู่ใน Lion King ที่
อ่า Lion King อ่า เอายัง ออกมาอ๋อ โอเค ทุกคนออกพร้อมกัน อ๋อ โอเค เมื่อยเมื่อยสั่นเป็นตะคริว
เปล่าเหมือนจะคิวขึ้น
เป็นตะคริวอีกแล้ว เป็นตะคริวอีกแล้ว โอเค ข้อที่ห้าจ้ะ
อ่ะ
อ่า โอเค คุณมีเวลา
ไม่ต้องทำท่าคิดดีกว่า
อ่า คุณมีเวลา สามสิบ วินาทีเพียงเท่านั้นนะจ๊ะ สามสิบ นะคะ ห้า
อ๋อ
สี่
อ่า
สาม สอง
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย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 มาอีกแล้วอันนี้
หนึ่ง เฮ้ย สวยมาก เอ้ยเอ้ย หมดเวลา
อ่า
เอาจริงๆนะ ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกอ่ะ ถูกแล้ว วาดไปเรื่อยๆไอ้ตัวนี้ก็มาอีกแล้ว
เป็นสายลับ
เป็นสายลับอีกแล้ว อ่า โอเค มาทุกคน เออ
มันมาจากไหนเนี่ย
ทีหลังห้ามคิด
โอเคโอเค
โอเค ทุกคน everyone everyone โอเค three two one
เห็น
เธอเห็นใครคะ
เห็นข้างๆพี่เสื้อเขียวอะครับด้านเขียวเขียวเข้มครับใช่คนนั้นครับใช่ใช่ใช่
ข้างๆพี่เสื้อเขียว อ่า โอเค
แถว
อะไรนะฮะ โลมาไม่ใช่เป็ดเหรอคะ
โลมา
เป็ดโลมา
เป็ดมาเป็ดมา
เป็ดโลมาโอเค
อ่า
และโลมาเป็นคำตอบที่
เอ๊ะ
ถูกต้อ
ถูกต้อง
งโอเค ถือว่าตอนนี้ทุกคนได้คนละหนึ่งคะแนนนะคะต่อไป
โลมาปากเป็ด
อ๋อ รูปสุดท้ายเราจะต้องให้ห้าคนที่
อ่า
ได้คะแนนทั้งหมดนะคะลุกขึ้นยืนได้เลย อ่า และเราจะมาตัดสินกันที่รูปนี้ ฉันขอให้เป็นรูปที่ฉันเลือกอุ้ยไม่ใช่อ่ะ ขอเป็นข้อนี้ได้ไหม
<laughs> โห
ฉันว่าอันนี้น่ารัก
อ่ะ
เนาะเนาะพี่สองเนาะอ่า
อ่ะ
โอเค อ่า
ปากเป็ดอีกแน่เลย
โอเค ถ้าเป็นถ้ามันเป็นปากเป็ดนะคะพอดี
อ่ะ
โอเค มาห้าคนนี้จะต้องวัดกันนะว่าใครจะคือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของ MAXKY รชต อ่าโอเค ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มจาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอออ่ะ เป็ด อ่ะโอเค
อ่า
อ่ะสิบค่ะเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา เธอ เอาดีๆนะ
เอาดีๆนะ
เอาดีๆนะ เหมือนหลายตัวรวมกัน เออ เอาดีๆนะ
กะด้วยอ่ะ
โอเคไปกัดด้วย กบ อ่า อันนี้เป็นกบนะ แล้วก็เป็นเป็ดได้ด้วย อ่า เสร็จปุ๊บ มังกร อ่า มังกร ปลาไหล อ่า โอเค เราจะให้ทุกคนถ่ายกัน ห้าคนนี้ ใครยกมือได้เร็วที่สุด คนนั้นจะได้ตอบไปเลย
อ่า
แต่ถ้าตอบรอบหนึ่งผิดต้องนั่งลงเลยนะ
อ่า อ่า
วิฉะนั้นต้องมั่นใจในคำตอบตัวเองนะฮะ โอเค หนึ่ง สอง สาม นี่ อ่า อะไรนะ
ปาตีนใส่แล้ว
ปาตีน
ปาตีนมันเป็นอย่างนี้ปาตีนมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะ
ผิดจ้า แต่ปาตีนมันคล้ายๆแบบนี้อยู่เธอ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ปาตีนผิดแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่ the last four เท่านั้น
โอเคครับ
สี่คนเท่านั้น โอเค หนึ่ง สอง สาม
อีกัวน่า
อีกัวน่า ฮะ <laughs> ทำไมคุณพี่ถึงตอบว่าอีกัวน่าคะ
เออมันมีทรงมันมีทรง
คุณไม่เคยเห็นอีกัวน่ามาก่อนไหมคะ
อีกัวน่าพันธุ์ไหนวะเนี่ย
เออและอีกัวน่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
แต่กี้พูดมาด้วยแต่กี้ได้ยินพูดอยู่อ่า
เออ ใช่ฉะนั้นคุณพี่จะได้เป็นคนรับรูปกลับไปนะคะสิ่งที่คุณพี่จะได้คือให้คุณพี่เลือกหนึ่งรูปว่าอยากได้รูปไหน
เอารูปปาตินใส่รับไหมครับ อยากได้รูปเป็ด
เอาเป็ดโอเค
ระบายสีด้วย
อ่า
โอ้โห
ระบายสีให้ด้วยนี่เป็นอะไรใหม่ๆเลยนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวเราจะให้แม็กกี้ทำการระบายสีน้องเป็ดนะคะ
แบบไวๆ
อ่าแบบไวๆแบบไวๆ
อ่า
และก็จะเซ็นลายเซ็นให้ด้วยอ่า
อ่า
ตายละโอเค
ได้ครับ ปาตินใส่รับ
ปาตินใส่ลับเธอ
ชอบมาก
เธอรูปนี้ขอเป็นรูปด้อมได้ไหมคะ
อ๋อได้
อันนี้อันนี้อันนั้นอันนั้นอันเก่ายังไม่ได้ใช้
อ๋อ
ปาตินสายลับเธออาจจะมีนะเอาจริงกู๊ดของแบบโจฮันนอตอาจจะเป็นตุ๊กตาปาติน
<laughs> ตุ๊กตาปาตีน
เอออ่ะเธอใช้สีไหนเดี๋ยวฉันถือให้ โอเคมา
สีอยากได้สีเหลืองอะ
สีไม่มีไงคุณพ่อ โอ้ยตายคุณพ่อเป็นสีเทียนได้ไหมล่ะโอเค
สีเหลืองได้ครับ
อ่าเขาเตรียมทุกอย่างให้เธอเลย
อ่าโอ้โหมันไม่เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่เหรอ
เห็นอยู่
เด็กปอไหนวะระบายวะเนี่ย
เออ
เออ
ชอบมากเลยอ่ะมีระบายสีด้วยอ่ะ อุ้ยเธอระบายสีสวยนะเธอมีการตัดขอบนะคะ
เออเอา
เอ้ยเห็นไหมล่ะไม่ธรรมดานะคะ
มีมีสีส้มไหมฮะเอาเอาสีเทียนมาเลยก็ได้เอาสีเทียนเลยก็ได้
สีส้มอยู่ในมือ เออเออเออ อ่ามาแล้วสีส้มละ
ไม่ปลอดภัยแล้ว เธอนั้นไม่ปลอดภัยเออ
อ่ะ อ่าแรงเงาค่ะอันนี้เรียกว่าเทคนิคการแรงเงานะคะ
เอ อ อ่าได้ประมาณนี้นะอันนี้ปากเป็ดต้องมาละ
อ่า เป็ดเป็นคนเดียวที่ไม่มีปาก นอกนั้นทุกตัวมีปากหมดเลย ทุกตัวมีปากเป็ดหมดเลยแต่เป็ดคนเดียวที่ไม่มีปากโอเค
จริง อ่าเติมปากให้เติมปากให้
อ่า
เออ
อ้าย
เออ มีลูกกระเดือกด้วยอ่ะ
อ่า โอเค โอเคแล้วปากแล้วเป็ดเป็นตะคริวนะคะ
เป็ดเป็นตะคริวอ่ะ
เออ
แรงเงาแรงเงาแรงเงา
อ่าอ่ะอ่าอุ้ยเออ
อ่าเป็ดเป็ดสะอาด
เออเพราะว่าเป็ดขนสีขาวไงทุกคนใช่ไหม
เออ
อ่ะไม่ค่อยสะอาดละ
เครียดเลยอะ
เออ ตาตาเป็นยังไงตา
ตาเหรอ
อ่ามีการ
ตาเป็ดตาเป็ดโกรธนิดนึง
เป็ดโกโอเค
อ่า
ตาเป็นสีแดง อ่า red eye ไปเลย
อะไรวะเนี่ย
อ่า ปากกับรองเท้าสีเดียวกันเลยนะน่าใจหายมาก
อ่าเป็นเป็นแนว
โอเค
warm tone วันนี้
อ่า
อ่า
โอเค
เท่านี้ก็พอแล้วแหละ
เสร็จไหม
เสร็จ
เสร็จแล้ว โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้แม็กกี้ทำการเซ็นลายเซ็นเธอรูปเป็ดเนี้ยต้องถูกจารึกเอาไว้นะคะว่านี่คือผลงานเป็ดของแม็กกี้
เครียดว่ะ
ไม่เครียดไม่เครียด เธอทำได้ดีเนาะทุกคน โอ้เห็นไหมล่ะ หุยตายแล้ว น่ารักมาก ฉะนั้นเชิญผู้โชคดีของเรานะคะ รับมอบได้เลยนะคะ
อ่ารับรับมอบเป็ดสายลับได้เลย
อุ้ยขาดไม่ขาด
เออกลัว
ขาดไม่ขาดแม็กกี้ โอเค อ่า โอเค ใครอยากได้อีกัวน่าค่ะ ประมูลค่ะ
<laughs> หน้าหน้าเขาอย่างเงี้ย
เออ กลัวด้วย โอเค อ่ะ
เป็ดสายลับ
เป็ดสายลับฝากมองที่มองกล้องนะฮะ
นี่ตาติดกล้องอยู่เหรอเนี่ย
มองกล้องนะฮะ อ่า ที่ตาแดงๆนี้เป็นเป็นกล้องนะฮะ จริงๆฝังอยู่ในลูกตานะคะ
อ่าขอบคุณมากเลย
โอเค ขอบคุณนะฮะ ยินดีที่ร่วมสนุกกันนะฮะ
โอ้โห
ไอ้ถึงขั้นใส่กรอบเลยเหรอพี่พี่
เขิน เขินแทนเลยนะ
เอาไปเอาไปแขวนไว้ในห้องไหนคะคุณพี่คะ
อ่า
ห้องนอน โอเค
ข้างนอก
นอกบ้าน
<laughs> นอกบ้าน
ให้มันเปียกไปเลยโอเค
อ่า
และ the next game เราจะมาเล่น bingo อ่า
โอ้ยมีบิงโกด้วย